นะครับวันนี้ก็มาพบกับไทยเกมทีวีนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนการเด้งนะครับอ่าฉบับฉบับของผมนะครับ นะครับเปิด จี จี กระเด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าโค้ด ไอ้โค้ดโค้ดนะครับเนี่ย นะครับที่ติ๊กไว้นะครับ เข้าเลยครับ ปัญหานะครับ สักครู่นะครับ แต่นะครับอ่า อ่า มานะครับแป๊บนึงนะครับ รอสักครู่นะครับ
ไปซื้อยาไม่เดี๋ยวเนี่ยแบงค์มา
อ่าติดแล้วนะครับแล้วก็ลบอันไอ้ลบนี่ครับ
ซื้อนายแม่แผงนึงมาที่มอ
หนึ่งศูนย์เลยนะครับออกไปนะครับ ออกไปนะครับ แล้วก็ปรับแต่งอีกทีนะครับแล้วก็
เออยากันยุงกล่องหนึ่ง
นี่ครับนี่นะครับ
แอนนาแผงนึงยากันยุงกล่องหนึ่ง ประสาทหนูอะ
สามเจ็ดแปดนะครับนี่ครับลบสามเจ็ดแปดครับ
วันเนี่ยบางทีเหมือนจะประสาท
ครับแล้วก็ไปเข้าหน้าบอทนะครับ
กาแฟ
แนะนำนะเป็นด่านนี้นะ รอสักครู่นะ นี่ครับแนะนำเป็นด่านสีฟ้านะครับ เริ่มนะครับเดี๋ยวผมจะโปรเดทนะครับ
กาแฟยากันยุงแอนนา
ไม่ใช้ได้หรือเปล่าฮะ
ถุงกับข้าวซื้อแล้วกาแฟยากันยุงแอนนา เออ ก็นอนเมื่อคืนนะเฮ้ย
สวัสดีนะครับนี่ครับ
ตอนหัวค่ำจริงนะตอนนี้หนังมันกำลังจะมาไม่มา
รอสักครู่นะครับ
นอนไม่นั่งเลยนอนไม่ได้ก็วนกวายลุกนั่งไม่อย่างเงี้ย เอ้ย
กดผิดนะครับกดผิดนะครับตัวนี้
ตากลายเป็นคนตาแข็งเลย นั่งมองคิดนั่นคิดนี่
รอสักครู่นะครับ
ก็คอยมาจับตัวฝ่ายตัวมันก็เย็นนี่หว่าแล้วก็เหงื่อออกใช่ป่ะมันก็นอนแผ่กับมะลึงเลยฝ่ายนอน
นี่ครับเดี๋ยวนี่ผมจะโปรเดทนะครับ
หนูร้อนว่ะ
ใช้ได้ป่ะครับการเด้งครับฉบับนะครับ นี่ครับลูกนะครับ
<laughs>
จบนะครับอ่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรผมก็จะมาบอกนะครับ ถ้าครบสองร้อย subscribe ครับลืมบอกครับครบสองร้อย subscribe ผมจะแจกโปร เปลี่ยนกระสุนกับโปรบินนะครับ